เราเริ่มต้นบรรยากาศของเราด้วยภาพบรรยากาศที่เป็นมงคลกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลนะคะพร้อมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะโดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็นำผู้เข้าร่วมพิธีนะคะตักบาตรพระสงฆ์ 193 รูปค่ะและหลังจากที่ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดินทางต่อไปที่ห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์
ครับ
904 ในพระบรมมหาราชวังเพื่อลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ค่ะซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางด้านนายกเศรษฐาคุณผู้ชมยังได้โพสต์รูปถ่ายแล้วก็ข้อความผ่าน X ด้วยเป็นภาพท่านในวัยเด็กนะคะถ่ายคู่กับคุณแม่นางชดช้อยทวีสินนะคะที่เพิ่งเสียชีวิตไปนายกเศรษฐาระบุข้อความแบบนี้ค่ะวันแม่ 2567 เป็นครั้งแรกที่จะเป็นวันแม่ที่ไม่มีแม่อยู่ด้วย62 ปีที่อยู่บ้านหลังเดียวกันตลอด 59 ปีที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่มีแต่ความมุ่งมั่นและทุ่มเทที่จะเลี้ยงลูกชายคนเดียวให้เติบโตเป็นทั้งพ่อและแม่โดยละทิ้งซึ่งชีวิตส่วนตัวทำให้ตัวผมไม่เคยรู้สึกขาดอะไรในชีวิตแม่สอนเสมอว่าถ้าเราทำงานให้หนักมีวินัยเราจะไปถึงจุดที่เราอยากจะไปผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็รักคุณแม่ของแต่ละท่านไม่น้อยไปกว่าผมในวันแม่ปีนี้และทุกๆวันผมขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลเอาใจใส่ทนุถนอมจิตใจคุณแม่ในทุกๆโอกาสถึงวันที่แม่จากไปเราจะได้มีความรู้สึกว่าเราได้ดูแลแม่อย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าไม่มีทางที่เราจะทดแทนบุญคุณที่แม่ทำให้กับเราได้หมดสิ้นสุขสันต์วันแม่ครับ
ซึ่งนอกจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะวันนี้วันแม่ก็มีอีกหลากหลายท่านค่ะที่มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความถึงคุณแม่นะคะอย่างที่วันนี้ทีมข่าวของเรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะก็เป็นหนุ่มคนนี้นะคะคุณแพท
ฮะ
พาวเวอร์แพทนั่นเองค่ะก็มีการโพสต์ภาพแห่งความประทับใจมอบรถป้ายแดงค่ะต้องบอกเลขทะเบียนด้วยไหมคะ7077นะคะ
นี่ทีม
อ้าว
สำหรับอันนี้ป้ายแดง
งาน
แม่นี่
รู้เอาบาร์ตัวหนังสือลงปุ๊บเลยนี่
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้คุณถามต้องบอกเลขทะเบียนหรือเปล่าคะนี่คือคุณถามหรือคุณกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าให้เตรียมตัวจดหรือยังไงฮะ
ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราไม่บอกคุณผู้ชมก็บอกว่าบอกหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือป้ายแดงนะเดี๋ยวเขาก็ต้องไปเปลี่ยนนะคะ
ครับ แน่นอน
ภาพนี้เนี่ยมีการโพสต์เอาไว้ใน Instagram ส่วนตัวของคุณแพทค่ะบอกว่ารถคันแรกในชีวิตครับแม่สุขสันต์วันแม่ครับซึ่งรถคันนี้ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณแพทเองนะคะหลังจากที่เจ้าตัวได้รับอิสรภาพกลับมาค่ะซึ่งหลังจากที่โพสต์ภาพไปแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมากนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะในฐานะที่เป็นคุณแม่ด้วยและในฐานะที่เป็นคุณลูกด้วยนะคะนักแสดงสาวสวยค่ะคุณนุสบา ปุณณกันต์ก็มีการโพสต์ภาพคุณแม่นะคะลงใน Instagram ส่วนตัวเหมือนกันแล้วก็เป็นภาพคุณแม่ตอนที่ สาวๆเลย แล้วคุณผู้ชมดูสิ ไม่ต้องถามเลยนะคะว่าคุณนุสบาเนี่ยสวยได้ใคร
อื้อฮือ
ครับ
ได้คุณแม่มาเต็มๆเลยค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นบอกว่าแม่ของฉัน มีของนุชคือผู้หญิงที่มหัศจรรย์ที่สุด มีไม่เคยท้อในวันที่ยากลำบาก ใจกว้าง มีเมตตาธรรม รักศักดิ์ศรี อดทน ตรากตรำทำงาน ไม่เคยเอาเปรียบในทรัพย์สินผู้อื่น และได้ถ่ายทอดพร่ำสอนแก่ลูกทั้งสองเสมอ แอบเอารูปสมัยสาวๆ มีมาลง ศิษย์เก่าอักษร ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งจุฬา สมัยนั้นนุสบาสู้ไม่ได้เลย สุขสันต์วันแม่ 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ